EP 04 ทำไมเราไม่ชอบกินผัก ทั้งที่รู้ว่ามีประโยชน์ บางทีการไม่อยากกินผักไม่ได้แปลว่าเราไม่รักตัวเอง แต่อาจแปลว่า ใจเรายังไม่เคยรู้สึกปลอดภัยกับสิ่งดีที่ไม่ปลอบเราเลย ในเชิงวิทยาศาสตร์ สมองดึกดำบรรพ์ของเราผูกรสขมกับความเสี่ยง ผักบางชนิดจึงถูกตีความว่าอาจเป็นอันตราย แม้ในความจริงมันคือสิ่งมีประโยชน์ที่สุด ความทรงจำในวัยเด็ก หลายคนผูกผักกับคำว่าต้อง ต้องกินให้หมด ต้องทนแม้ไม่ชอบ จนกลายเป็นความรู้สึกไม่เป็นตัวเอง ทุกครั้งที่ต้องกิน และในที่สุด แม้เราจะรู้ทุกคุณค่า แต่ใจกลับไม่รู้จะวางมันไว้ตรงไหน ถ้ามันไม่เคยอ่อนโยนกับเราเลย บางทีเราไม่ได้ไม่ชอบผัก แต่เราชอบความรู้สึกปลอดภัยมากกว่า ความรักก็เหมือนกัน บางความรักก็ดีมาก แต่ถ้ามันทำให้เรารู้สึกเหมือนต้องพยายามตลอดเวลา ใจเราก็อาจไม่กล้าอยู่ใกล้เท่าไหร่ และบางทีการกลับไปกินผักไม่ใช่เรื่องของสารอาหาร แต่เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่ต้องเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ด้วยการเข้าใจไม่ใช่แค่การบังคับ บางทีเราไม่ได้ไม่ชอบผัก เราแค่ยังไม่เคยมีใครทำให้ความดีรสขมนี้รู้สึกปลอดภัยพอ เพราะบางรสชาติของชีวิตไม่ได้ต้องการเหตุผล แต่มันต้องการที่วางใจบางอย่าง และหากวันนี้คุณยังฝืนกับสิ่งที่รู้ว่าดี ไม่ต้องรีบเปลี่ยน ไม่ต้องเร่งรัก ขอแค่ค่อยๆอยู่กับมัน ในจังหวะที่ใจคุณยอมวางลงได้จริงๆ แม้จะยังไม่รักก็ไม่เป็นไร insite wad เสียงเบาๆ ที่ไม่เร่งให้คุณดีขึ้น แต่ชวนคุณฟังตัวเอง แบบที่ผักเองก็อาจอยากให้คุณฟังมันเช่นกัน